สวัสดีครับทุกคนใกล้ช่วงเทศกาลวัน valentine เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็มีตัวกล่องสุ่มที่อยากจะแนะนำแล้วก็ให้ทุกๆคนได้ลองไปสุ่มกันนะครับ ตัวน้องน่ารักมากๆ นั่นก็คือตัว dimoo Dating นั่นเองนะครับสำหรับคอลเลคชันนี้เนี่ยก็ออกมานานแล้วล่ะ แล้วก็ที่ช็อปของ Pop Mart ก็ยังพอมีตัวกล่องสุ่มชุดนี้อยู่นะครับ ถ้าใครลองแวะเวียนเข้าไปดูก็สามารถซื้อตัวกล่องสุ่มชุดนี้ แล้วก็เอาไปฝากกับคนที่เรารักได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวกล่องสุ่มชุดนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เริ่มจากตัวหน้ากล่องนะครับ จะมีเขียนคำว่า dating นี่มีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ dimoo World มีเขียนคำว่า Have a good day นะครับ Live with Dream แล้วก็จะเห็นตัวน้อง dimoo นี่ อยู่คู่กับตัวเพื่อนๆ dimoo นะครับ มีเขียน Love Show มีเขียน New Sweet Day นะครับ dimoo น่ารักมากๆ ข้างๆก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart Cross กับ dimoo World เขียนคำว่า dimoo Dating นะครับ นี่ Love Date นะครับ น่ารักมากๆเลยสำหรับตัวกล่อง สีก็ออกในโทนที่ค่อนข้างที่จะสดใสมากๆเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ เผยเห็นถึง 12 Character Design และแน่นอนก็จะมี Secret อีก 1 ตัวนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีโลโก้ของตัว dimoo World อยู่ตรงนี้ด้วยนี่ แถบนี้ก็มี dimoo World นี่เขียน dimoo World เต็มไปหมดเลยนะครับ น่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องก็จะเป็นพวก warning message ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างนะครับ ก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ dimoo World แล้วก็พวก Product Spec อันนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีโลโก้ของตัว dimoo World นี่คล้ายๆเหมือนเป็นบอลลูนเลยนะครับ น่ารักมากๆเลย เอาละถ้าพร้อมแล้วเราก็มาแกะกล่องตัวน้อง dimoo Dating Series กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เมื่อเปิดกล่องขึ้นมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ใน 1 กล่องใหญ่จะประกอบไปด้วย 12 กล่องสุ่มย่อยนั่นเอง อันนี้จะเป็นตัวหน้ากล่องนะครับ สีจะออกไปโทนสดใสประมาณนี้ มีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ dimoo World เขียนชื่อชุดนะครับ dimoo Dating นี่ เราก็จะเห็นตัวคาด dimoo World อยู่บริเวณกล่องหลายๆจุดนะครับ มีโลโก้ของตัว Pop Mart Cross กับ dimoo World แล้วก็จะมีตัวน้อง dimoo อยู่ข้างหน้ากล่องนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างก็จะเผยเห็นถึง 12 Character Design อันนี้จะเป็นด้านหลังก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart dimoo World นะครับ นี่ แล้วก็เป็นพวก Product Spec อันนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีพวกwarning ต่างๆนะครับ แล้วก็มีโฮโลแกรมของตัว Pop Mart แล้วก็โฮโลแกรมของตัว dimoo World ด้วย อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ก็จะมีเขียน dimoo World นะครับ Sweet Day dimoo นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านล่างของกล่อง เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องที่ 1 กันกล่องที่ 1 นะครับ รู้สึกว่ามีน้ำหนักประมาณปานกลาง เขย่ามาด้านหน้าเนี่ยน้องกระแทกตัวมาด้านหน้าอย่างรุนแรงเลยทีเดียว เท่านั้นไม่พอด้านข้างเนี่ยคือแบบเหมือนอะไรบางอย่างมันกระแทกอะแรงมากเลยนะ พอขยับบนล่างเหมือนน้องแบบขยับขึ้นลงแบบแรงๆเลยอะเดายากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นตัวเล็กๆหน่อย เช่นอาจจะเป็นตัวนี้ อาจจะเป็นเรือ อาจจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ อาจจะเป็นตัวนี้ผมขอเดาสีตัวนี้ก่อน กล่องที่1หนัก 95 กรัม อันนี้จะเป็นตัวซองด้านในก็จะมีเขียนคำว่า dimoo dating นะครับ แล้วก็นี่มีคำว่า Dating อยู่ตรงนี้ด้วย ตัวซองสดใสมากๆ แล้วก็จัดอยู่ในธีมของเราไปเล่นสวนสนุกนะครับ ด้านล่างก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart Cross กับ dimoo World นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ เอาละออกมาเป็น เอาฮึบ เป็นเอ้ยน้อง dimoo หัวเขาเหมือนเป็นพลุหรือเปล่านี่ ลายคล้ายๆพลุนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะนูนๆออกมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวน้อง Baby Clown ออกมาเป็นโทนประมาณสีน้ำตาล อันนี้ตัวน้องจะใส่เสื้อสีแดงนะครับนี่แล้วก็ถือถุงอะไรบางอย่างด้วย อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ซึ่งด้านล่างก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ dimoo World บริเวณ Baby Clown นะครับเขาจะมีความใสมากๆเลยนี่ลองเอาแสงมาส่องนะครับ ก็จะแบบส่องผ่านไปได้อะคือสวยงามมากๆเลยสำหรับตัวนี้ น้องมีอุปกรณ์เสริม 2 ชิ้น นี่ทุกคนเหมือนเขากำลังถือตัวไฟเย็นหรือเปล่านะ ที่เป็นตัวพลุแล้วก็แบบเนี่ยกำลังแบบแตกออกมาเลยทีเดียวนี่ ตัวเพื่อนน้องก็เหมือนกันนะครับ นี่น้อง dimoo เขาพาเพื่อนเขามาออกเดทหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวเอ้ย ข้างล่างหางเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ น่ารักมากๆเลยสำหรับตัวแรกของเรา อันนี้จะเป็นด้านหลังของการ์ดนะครับ ดูคล้ายๆเหมือนเป็นแผ่นซีดีเลย แล้วก็มีเขียนโลโก้ของตัว Pop Mart Cross กับ dimoo World เขียนคำว่า Dating ด้านข้างก็เขียน Pop Mart Cross dimoo World เหมือนกันนะครับ มีคำว่า dimoo ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็จะมี Pop Mart Cross กับ dimoo World เช่นกันนี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของการ์ดนี่ก็จะเขียนคล้ายๆกันนะครับ ฝั่งนี้เหมือนเป็น ticket หรือเป็นตั๋วนะ อันนี้ก็จะมีเขียนคำว่า dating แล้วก็มีเขียนคำว่า live with dream dating นะครับ แต่ว่าตัวน้องตัวนี้จะชื่อว่า summer fireworks กล่องที่ 2 นี้ค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ ขยับมาด้านหน้ารู้สึกว่าน้องขยับตัวมาข้างหน้าพอสมควรเลย ขยับมาด้านข้าง เหมือนมีบางจุดที่น้องกระแทกแรงนะ เนี่ยกระแทกอย่างแรงเลย แล้วก็ ขยับบนล่างก็รู้สึกว่าน้องทิ้งตัวลงมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน อันนี้ก็เดายากอยู่นะ ขอเดาเป็นตัวคนก่อนละกัน เช่น อาจจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ หรืออาจจะเป็นรถ ผมเดาสีตัวนี้ก่อน กล่องที่ 2 หนัก 86 กรัม ออกมาเป็น อ้าวฮึบ เอ๊เหมือนจะทายถูกนะ แต่ตัวน้องน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ ตัวน้องเหมือนตรงบริเวณหัวละกันเขาจะมีเขียนคำว่า love story นะครับ แล้วก็ตัว baby clown ก็จะเป็นสีชมพูเลย แล้วก็เหมือนกำลังเล่าความรักนะครับ นี่ก็จะมีเพื่อน dimoo 2ตัวกำลังเล่นหนังให้ดูอยู่ว่าความรักเกิดได้ยังไงอะไรประมาณนี้เลย ส่วนบริเวณตัวบริเวณตรงกลางมันจะเหมือนเป็นกล่องประมาณนี้นะครับ ตัวน้องน่ารักมากๆ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริม 3 ชิ้น น้องจะยืนอยู่บนฐานนะครับ ซึ่งฐานจะมีความสากอยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็มือน้องจะถือธงนะครับ ซึ่งธงเนี่ยก็จะเป็นลายสีเขียวๆ เป็นรูปดาว น่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับ Love Theater กล่องที่ 3 เหมือนจะมีน้ำหนักขึ้นมานะครับ แล้วก็ เขย่ามาด้านหน้าน้องก็ขยับตัวมาด้านหน้า แต่เหมือน space มันจะน้อยลงมาหน่อย เขย่ามาด้านข้าง น้องก็เครงโครงเครงตัวไปมาละกัน ขยับบนล่าง เหมือนน้องก็มีความทิ้งตัว แต่มันเดายากมากๆเลยตัวนี้ คือความรู้สึกเหมือนมันจะมีความแน่น แต่ก็ไม่ค่อยแน่นมาก เพราะว่ามันขยับซ้ายขวาหน้าหลังขยับได้หมดเลย อาจจะเป็นตัวที่ต้องมี space น้อยลงหน่อย เช่น 1 2 3ผมขอเดาสีตัวนี้ก่อนละกันนะ กล่องที่ 3 หนัก 98 กรัม ออกมาเป็น ฮึบใช่ไหมนะนี่ ตัวน้องเหมือนเป็นกะลาสีเรือนะครับ ใส่ชุดคล้ายมาก แล้วก็ ผูก เนคไทสีชมพู นี่ตัวน้องน่ารักมากๆเลยเอาละเรามาดูตัวน้องกันครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้อง อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริมถึง 4 ชิ้นเลยทีเดียว น่ารักมากๆเลย นี่ตัวน้อง dimoo เขากำลังพายเรือนี่ แล้วก็อยู่กับตัวเพื่อน dimoo นะครับ ตัวเพื่อน dimoo เขาก็เหมือนกำลังเล่นกีตาร์ด้วยนี่ แล้วก็ตัวน้องเขาจะมีดอกไม้นะครับ เหมือนกำลังซ่อนไว้ข้างหลัง แล้วก็จะมอบให้กับเพื่อนเขานะครับ เอาล่ะ เรามาดู detail กันนิดนึง นี่ตัวน้องก็จะพายเรือประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว หน้าเพื่อน dimoo นะครับ นี่น่ารักประมาณนี้ โอ้โห สุดยอด น่ารักมาก อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับ Rowboat กล่องที่ 4 ของเราเหมือนจะมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ เขย่ามาด้านหน้านี่ค่อนข้าง ติดนิดนึง คือรู้สึกว่าน้องไม่ค่อยขยับ แต่มันก็ขยับนิดนึงนะ ไม่ได้เยอะมาก เขย่าด้านข้างเนี่ยเหมือนน้องแบบ กระแทกไปทางซ้ายทางขวา แต่ว่า พื้นที่ space มานิดนึง แล้วก็ลองฟังเสียงดีๆนะ เหมือนมัน มีพลาสติกอะไรบางอย่างคลุมตัวน้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันเลยมีเสียงเอียดเอียดเอียด บนล่างนี่รู้สึกว่าน้องแบบทิ้งตัวขึ้นลงอย่างรวดเร็วมากๆเลย ถ้าจะเดานะครับ ผมก็ขอเดาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ 1 2 3ขอเดา3ตัวนี้ก่อนละกัน กล่องที่4หนัก91 กรัม ออกมาเป็น อ้าวไม่ใช่นี่ อันนี้เป็นน้อง dimoo เหมือนแต่งชุดเหมือนไปออกไปเที่ยวนั่นแหละครับ ออกเดทนั่นแหละ แล้วก็ baby cloud ของเขาเนี่ยครับ เหมือนฝนกำลังตกมีก้อนเมฆนี่ แล้วก็ทำฝนตกลงมานะครับ น้องทำหน้าเศร้าด้วย แล้วก็น้องใส่นาฬิกาด้วยนะ เหมือนในรูปน้องจะต้องดูนาฬิกาบางอย่าง แล้วก็ตรงเสื้อกั๊กของเขาก็จะมีเขียนโลโก้ dimoo ตัว D นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริม 2 ชิ้น ตัวน้อง dimoo นะครับเขาก็เหมือนกับกำลังรอคู่เดทของเขานะครับ นี่มาสายแน่ๆ ยังไม่มาสักทีนะครับ ตัวน้องก็จะแบบ มองนาฬิกาแล้วก็ถือดอกไม้เตรียมที่จะให้กับคู่เดทของเขานะครับ นี่ตัวนาฬิกาก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเสาแล้วก็บริเวณนี้จะใสๆหน่อยนะครับ มีกระจกกั้นนิดนึง น่ารักมากๆ พอดู character แบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับน้องคูโบนะครับ ซึ่งผมเคยเปิดไปแล้วในคอลเลคชันล่าสุด ซึ่งก็จะมีทรงประมาณนี้เหมือนกันที่น้องคูโบเนี่ยใส่ชุดสีเขียวแล้วก็กำลังมองนาฬิกานะครับ ว่าเหมือนจะมีใครมาสายบางอย่างนะครับ นี่สถานการณ์เดียวกันเลยนี่ อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับ เวทกล่องที่ 5 ของเราก็น้ำหนักเบาๆ แต่ว่า เขย่ามาด้านหน้านี่น้องกระแทกแบบแรงมากๆเลยนะครับ เขย่าด้านข้าง น้องก็โคลงเคลงไปด้านข้างอยู่ บนล่างก็รู้สึกว่าน้องก็ขยับโคลงเคลงพอสมควรเลยทีเดียว ผมก็ต้องเดาว่าอาจจะเป็นพวกหัวหนักๆ เช่นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ 1 2 3 4 อ่ะ ขอเดา4ตัวนี้ละกัน กล่องที่ 5 หนัก 86 กรัม ออกมาเป็น ฮึบ อุ้ย น้องหัวเบี้ยวเชียว อันนี้ตัวน้อง dimoo นะครับ ใส่ชุดแบบ cool ๆชิลๆนะครับ เหมือนสเวตเตอร์ แล้วก็มีน่าจะมี hood อยู่ด้านหลัง Baby Clown ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่เหมือนน้องจะต้องถืออะไรบางอย่าง น่ารักมากๆ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง เมื่อกี้ถ้าสังเกตบนหัว Baby Clown เขาจะมีเป็นจุดๆ เป็นสีๆด้วยนะ นี่เป็นคล้ายๆเหมือนสีรุ้งเลยน้องมีอุปกรณ์เสริม 2 ชิ้น เหมือนน้อง dimoo จะถือสายไหมหรือเปล่านะ ซึ่งสายไหมก็จะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ นี่ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นสีชมพู ด้านหน้าก็จะเป็นสีประมาณนี้ นี่ ตัวเพื่อนๆ dimoo ก็แบบอุ๊ยประทับใจน่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆครับสำหรับตัวนี้นี่ อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับมัสเมลโล่กล่องที่ 6 เหมือนจะมีน้ำหนักแล้วก็ ขยับมาด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าน้องอ่ะกระแทกหัวมาด้านหน้าอยู่นะครับ แสดงว่าเหมือนบริเวณด้านบนน่าจะมีความหนัก ขยับด้านข้างเนี่ย แทบจะนิ่งเลยนะ คือมันขยับนิดเดียวจริงๆนี่ แล้วก็บนล่าง ก็รู้สึกว่าน้องเหมือนจะขยับขึ้นลงอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่มันขยับหรือเปล่า ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ 1 2 3 4ผมเดา4ตัวนี้ กล่องที่ 6 หนัก 88 กรัม ออกมาเป็น ฮึบ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนน้อง dimoo ใส่หมวกแก๊ปประมาณนี้นะครับ ซึ่งหมวกด้านบนเขาก็จะแบบโล่งๆหน่อยนี่ แล้วก็ตัว Baby Clown ก็ทำหน้าแบบปากเป็นตัวโอเลยทีเดียวนี่ ตัวน้องใส่ผ้าคลุมนะครับ คล้ายๆลาย KFC ยังไงก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริม 3 ชิ้น สรุปว่าน้อง dimoo เขาพามา dating หรือเปล่าครับ หรือเขามาขายของกันแน่เนี่ย เหมือนเป็นพนักงานขายของในสวนสนุกยังไงก็ไม่รู้ จริงๆแล้วตัวน้องกำลังขายไอติมนะครับ นี่กำลังถือไอติมโคน 2 อันน่ารักมากๆ อันนี้ก็จะเป็นรถเข็นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึง ตัวรถเข็นเนี่ยครับ มันจะมีล้อ ซึ่งล้อมันหมุนได้แบบนี้ แสดงว่ามันก็น่าจะพอ นี่ พอแง้นได้บ้างนะครับ ส่วนด้านบนก็ขยับไม่ได้ อันนี้จะมีเขียนคำว่า selling sweet นะครับ แหม ขายความหวานเชียว แล้วก็จะมีคล้ายๆเพื่อน dimoo สีชมพูสีฟ้าเนี่ยครับทำท่าเหมือนกำลังจะจูบกัน น่ารักมากๆ พอเวลาแบบมาตั้งใกล้ๆกันแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับไอศครีม ตรงนี้ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็ขยับมาด้านหน้าเนี่ย มันแน่นแบบเหมือนน้องจะไม่ค่อยขยับ แต่ก็ขยับนิดนึงนะ ขยับด้านข้างน้องก็ดูแบบ มีความขยับ มีความเขาเรียกอะไร ขยับซ้ายขวาอยู่แต่แบบนิดนึงอ่ะ แต่มันมีแรงเหวี่ยงอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าอะไรเหวี่ยง บนล่างรู้สึกว่าน้องมีความทิ้งตัวลงมาประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญจับบริเวณเนี้ยครับเนี่ย เจอกับอะไรบางอย่างด้วยนะ นี่ตรงเนี้ย เหมือนมีอะไรอยู่แถวๆนี้ ถ้าให้เดาก็อาจจะเป็นตัวนี้ที่มันเป็นหูหูแบบนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะต้องเป็น 1 2 ขอเดา 3 ตัวนี้ก่อน กล่องที่ 7 หนัก 88 กรัม ออกมาเป็นฮึบอ้าวถูกนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวน้อง dimoo แล้วก็ใส่แว่น ตรง Baby Clown เขาใส่แว่นแล้วแว่นเป็นรูปหัวใจด้วยนะ น่ารักมากๆ ตัวน้องกำลังถือตัวกล้องคล้ายๆเหมือนกล้องโพลารอยด์นี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง เฮ้ย มีรูปหัวใจตรงนี้ด้วย อันนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ น้องมีอุปกรณ์เสริม 1 ชิ้น นี่เขามีเฟรมในการถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็มีเพื่อน dimoo อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวน้อง dimoo ก็จะมาเกาะข้างๆแบบนี้น่ารักมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวกรอบเนี่ยครับ นี่เขาจะมีแท่นวาง เพราะฉะนั้นก็จะวางแนวนี้ แล้วก็เอาน้อง dimoo มาตั้งแบบนี้ เอ้ย น่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับ Record Anniversary กล่องที่8ของเราก็มีน้ำหนักปานกลางนะครับ ขยับมาด้านหน้าเนี่ยน้องก็กระแทกตัวมาข้างหน้าอีกแล้วนะ รู้สึกว่าจะเป็นหัว เขย่าด้านข้าง รู้สึกว่าน้องขยับแล้วก็โคลงเคลงมาด้านข้างอยู่ เขย่าบนล่างรู้สึกว่าน้องมีความทิ้งตัวอยู่นะครับ ยังเดายากอยู่ว่าจะเป็นตัวอะไร ถ้าจะให้เดาก็อาจจะเป็นตัวยังปักใจเป็นตัวนี้ ตัวนี้ 1 2 ตัวนี้น่าจะยังไม่ใช่นะ 1 2 3 4 แล้วกัน กล่องที่ 8 หนัก 89 กรัม ออกมาเป็น ฮึบเป็นตัวน้อง dimoo ตรงบริเวณ Baby Clown เขาเป็นกุหลาบ อันนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวที่น่าสนใจแล้วก็เหมาะที่จะไปมอบในช่วงเทศกาลวัน valentine นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีนักสะสมนะครับ พยายามหาตัวที่มีความหมายเป็นรูปกุหลาบอย่างเช่น ฮิโรโนะนะครับ ก็จะมีฮิโรโนะตัวหนึ่งที่หัวเป็นกุหลาบ หรือเซตที่เป็นของCry Baby รุ่นล่าสุดนะครับ ที่เป็น Crying for Love นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ตัวที่มีความเป็นแบบกุหลาบหัวใจประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะกับการเอาไปมอบให้กับคนรัก ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่น่าสนใจมาก ๆ ตัวน้องเนี่ยก็จะใส่เป็นเอี้ยมหรือเปล่า แล้วก็ผูกโบสีแดงนี่น่ารักมาก ๆ ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง ถ้าสังเกตบริเวณBaby Clown ที่เป็นรูปดอกกุหลาบนะครับ มันจะมีเกล็ดสีทองแบบนี้ด้วย สวยงามมากๆ นี่ ด้านข้างก็จะมีเกล็ดประมาณนี้นะครับ น้องมีอุปกรณ์เสริม 2 ชิ้น เหมือนตัวน้องกำลังมาที่สวนสาธารณะหรือเปล่า แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเหมือน อะไรอะบ่อน้ำหรือเปล่า แล้วก็จะมีตัวเพื่อน dimoo อยู่ข้างบนด้วยนะครับ ซึ่งบ่อน้ำนี่ก็จะเป็นสีฟ้าๆประมาณนี้ แล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้ด้วย นี่น้องก็คงแบบยืนรอเตรียมจะให้จดหมายนะครับ นี่เพราะว่านี่น้องถือจดหมายอยู่ด้านหลังเอาเรามาดูกันหน่อย ตัวจดหมายนะครับก็จะมีเขียนตัว dimoo นะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึงจะเขียนคำว่า I love you นี่ครับ นี่ค่อนข้างน่ารักแล้วก็สื่อความหมายได้นะครับ นี่ น่ารักจริงๆสำหรับตัวนี้ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Love Fountain กล่องที่ 9 ของเราหนักสุดในรุ่นนะครับ รู้สึกว่าหนักมากแล้วก็ เขย่าด้านหน้า รู้สึกว่าน้องมีความหนักแล้วก็ขยับตัวมาด้านหน้าอยู่นะ เขย่าด้านข้าง เนี่ย น้องก็มีกระแทกไปซ้ายขวาแต่ว่าแบบนิดหน่อยเท่านั้นเองนี่ บนล่างรู้สึกว่าน้องดูแน่นๆ หนักๆ แล้วก็ มันขยับขึ้นลงแค่นิดหน่อยเท่านั้น เอาจริงๆตัวนี้ผมก็อยากคิดว่าเป็นตัวนี้อยู่นะ ตัวเนี้ย ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นตัวนี้ จับไปทั่วบริเวณผมลองดูก่อนนะ มันก็ไม่เจอ จับไม่เจออะไรนะเนี่ยจริงๆ กล่องที่ 9 หนัก 113 กรัม ออกมาเป็น อ้าว ไม่ใช่ เหมือนอยู่บนรถนะครับเนี่ย ตัวน้อง dimoo ก็จะใส่สูทไม่เชิงสูทหรอกเป็นเอี้ยม แล้วก็ผูกหูกระต่ายสีน้ำตาลนะครับ Baby Clown ก็จะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ แล้วก็น้องกำลังขับรถบัมป์นี่ ตรงรถบัมป์เขาก็จะมีดอกกุหลาบด้วยเตรียมมอบให้ใครหรือเปล่า อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนี่ทะเบียนเป็น dimoo นะครับ เอาไปแทงหวยได้เลย อันนี้จะเป็นด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเฮ้ย ข้างล่างก็detail ทำดีนะครับ มีโลโก้ Pop Mart กับ dimoo World แล้วก็แน่นอน น้องก็ต้องแงนได้นะครับ นี่น่ารักมาก ๆ เลย อันนี้จะเป็นการ์ด confirm นะครับ Joy Riding Bumper Car กล่องที่ 10 ของเราก็ตัวหลอกอีกแล้วครับ คือมันหนักแล้วก็แน่น ขยับมาด้านหน้ารู้สึกว่าน้อง แทบไม่ขยับเลยนะเนี่ย ขยับด้านข้าง ตึงมากคือน้องแบบนิ่งไม่ขยับเลย บนล่างยังรู้สึกว่าน้องขยับขึ้นลงนิดหน่อยเท่านั้นแล้วก็จับบริเวณนี้ครับตรงกลางตรงนี้ ตรงนี้มันจะเหมือนกดเจออะไรบางอย่าง ผมกดเจอแค่ด้านเดียวด้วยนะด้านอื่นกดไม่เจอ ถ้าจะคิดบวกก็คงเป็นตัวนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวนี้ความเป็นไปได้ก็น่าจะเหลือแค่ตัวนี้ กล่องที่10หนัก115กรัมออกมาเป็น โผล่มาแล้วตัวตึงสุดในรุ่นนะครับหลายๆคนจะชอบตัวนี้มากๆนี่น้อง dimoo ก็จะมี baby clown นะครับเหมือนยังสวมหมวกเข้าไปอีกแล้วหมวกก็จะเป็นหมีนี่น่ารักมากๆแล้วก็ตัวน้องเหมือนจะ ติดหมวกตัวตลกเอ้ยไม่ใช่หมวกจมูกตัวตลกเข้าไปด้วยนี่แล้วก็น้องถือลูกโป่งอ่ะ3อันน่ารักมากๆเลยอ่ะแล้วก็แต่งชุดเป็นหมีอันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างแต่น่าเสียดายรู้สึกว่า ลูกโป่งผมอาจจะมีรอยตรงนี้ไปหน่อยนะครับเนี่ยน้องมีอุปกรณ์เสริม1ชิ้นนี่น้องก็จะมีฐานแบบนี้นะครับน่ารักมากๆเลยตัวตึงของเราอันนี้จะเป็นการ confirm นะครับ Romantic Balloon มันเป็นอะไรกันครับกล่องนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะหนักอยู่นะแล้วก็ ขยับมาด้านหน้ารู้สึกว่าน้องอ่ะ ก็กระแทกมาด้านหน้าแต่มันรู้สึกว่ามันแน่น อันนี้รู้สึกว่าแน่น ด้านข้างน้องเนี่ยขยับนิดเดียวเท่านั้นแล้วเหมือนไม่แน่ใจว่าเป็นพวกอุปกรณ์เสริมหรือเปล่าที่มันแบบ ขยับ บนล่างก็มีความขยับขึ้นลงขึ้นลงอยู่แต่น้องค่อนข้างแน่นอยู่นะแต่ว่าจับไปทั่วบริเวณอันนี้ไม่เจออะไรเลยไม่สัมผัสโดนอะไรเลยตอนนี้มันเหลืออยู่แค่2ตัวคือ2ตัวนี้ ผมคิดว่าอาจจะเป็น ใครแน่นน่ะตัวนี้เหรอ อ่ะเสียงตัวนี้กล่องที่11หนัก99กรัมออกมาเป็น เอาฮึบโดนหลอกอันนี้เป็นน้องหมีนะครับนี่ ตัว Baby Clown ก็จะคล้ายๆตัวน้องหมีตัวนี้เลยแต่ว่าจะเป็นหมีอีกสีหนึ่งนี่ แล้วก็เหมือนน้องใส่ชุดอะไรเนี่ย มีผ้าคลุมด้วยนะครับน่ารักมากๆอันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้างด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง texture บริเวณนี้จะแตกต่างจากหลายๆตัวนะครับมันเหมือนลื่นๆนิ่มๆนุ่มๆประมาณนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้นุ่มมากหรอกแต่แค่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังมันนุ่มๆนะลื่นๆน้องมีอุปกรณ์เสริม2ชิ้นนี่น้องน่ารักมากๆเลยอ่ะเหมือนกำลังเข็นลูกน้อยมาเดินเล่นนะครับนี่ก็จะมีเพื่อนdimoo 2ตัว แต่ว่าตัวล้อตรงนี้มันไม่สามารถที่จะหมุนได้นะครับนี่ก็จะตั้งโชว์ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการ confirm นะครับ small hand card กล่องที่12ของเราก็เหมือนจะมีน้ำหนักเหมือนกันนะแล้วก็ ขยับมาด้านหน้าเนี่ยน้องก็ขยับมาด้านหน้าแต่ความขยับมาด้านหน้ารู้สึกแบบ มีอะไรหลายอย่างมันขยับมาพร้อมกัน ขยับด้านข้าง เหมือนน้องจะติดติดนิดนึงแต่มันก็มีสเปซอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง บนล่างรู้สึกเหมือนน้องจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ จับไปทั่วบริเวณไม่เจอกับอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหลือ choice เดียวคือตัวนี้แหละ กล่องที่ 12 หนัก 101 กรัม ออกมาเป็น ตามคาดนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยตัวน้องมัน feel like เซรามิกเหมือนกันนะ บริเวณข้างบนนี้ที่เป็น baby clown แล้วก็ บริเวณตัวถ้วย ถึงแม้ว่าจะจับและสัมผัสรู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกก็เถอะแต่แบบ มันมีความ feel like เซรามิกเบาๆนะครับ แล้วก็อันนี้น้องอยู่ในสวนสนุกใช่ไหม เพราะมันเหมือนแบบ ไอ้ที่เป็นถ้วยแล้วก็หมุนๆไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ใกล้เคียงเลยเนี่ย แล้วก็ ตัวน้อง dimoo อยู่กับเพื่อนเขานะครับ เพื่อนเขาทำหน้าแบบเป็นแลนมากๆแล้วก็บน Baby Clown กลายเป็นถ้วยน้ำชาไปแล้วนะครับ นี่นึกว่า Beauty and the Beast อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริม 1 ชิ้น อันนี้จะเป็นตัวฐานติดเอาไว้นะครับ ซึ่งฐานเขาจะมีความสามารถพิเศษ เช่นแบบนี้ มันก็จะหมุนได้เหมือนน้องกำลังแบบเล่นอยู่บนสวนสนุกอ่ะที่จะเป็นอีถ้วยๆเนี่ยแล้วก็หมุนๆๆไปเนี่ยน่ารักมากๆเลยนี่ อันนี้จะเป็นการ confirm rotating cup เอาละครับผมก็แกะกล่องน้อง dimoo Dating เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เจอ 12 ตัวมาตรฐานไม่เจอ Secret Rare นะครับ แล้วก็ได้คาดการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะไม่เจอตัว Secret ในบล็อกนี้ เพราะฉะนั้นนี่เลยก็เลยสั่งตัวที่ 13 มานะครับ ใช้เงินแก้ปัญหาเอานะครับ นี่ก็คือตัวน้อง Secret นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่า สำหรับตัวน้อง Secret นะครับ ขยับมาด้านหน้ามันจะมีความแน่นๆ แน่นไม่มากหรอก มันจะมีแบบพื้นที่ที่แบบขยับได้อยู่ ขยับด้านข้างนะครับ คือน้องมีความแน่นแต่ก็ มีพื้นที่ที่จะแบบขยับซ้ายขวาได้อยู่ อันนี้ขยับบนล่าง อันนี้น้องรู้สึกว่าแน่นเหมือนกัน แล้วก็มีพื้นที่ขยับได้นิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนที่จะเขย่าหา Secret มันจะต้องมีความแน่น แต่ว่าไอ้การที่เราเขย่าซ้ายขวาหน้าหลังแล้วแน่นเนี่ย มันยังต้องมี space ที่แบบ เหลือพื้นที่ให้เขย่าแล้วมันรู้สึกได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกน้องจะต้องแน่น แล้วก็ จับไปทั่วบริเวณเราไม่เจอกับอะไรด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูกัน นี่ผมต้องชั่งไว้ก่อน กล่อง Secret กล่องที่ 13 หนัก 100 กรัม และแน่นอนนะครับ น้องก็จะต้องออกมาเป็น Secret นั่นเอง นี่น่ารักมากๆ ตัวน้องก็จะมี baby clown ที่เป็นสีเหลือง นี่แต่ว่า ตัวหน้าตาสีแดงมากเลย แล้วก็น้องสะพายเหมือนกล้องนะครับ แต่ว่าสายข้างหนึงเป็นสีฟ้าข้างหนึ่งเป็นสีชมพูนี่ แล้วก็น้องใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีเขียวน่ารักมากๆเลย อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง น้องมีอุปกรณ์เสริม 2 ชิ้น อุปกรณ์เสริมเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นบานพับนี่สามารถที่จะพับได้ แล้วก็จะให้ตัวน้อง dimoo ครับโผล่มาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็ให้ตัวเพื่อน dimoo นะครับโผล่มาด้านหลังแบบนี้ก็เวลาจัดฉากก็จะค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนี่ ก็จะโผล่หน้ามาประมาณนี้นะครับ แต่น่าเสียดายถ้าเราตั้งแบบนี้ก็จะไม่เห็นตัวเต็มๆของน้องนะครับ ก็จะเห็นแค่แบบนี้ อันนี้จะเป็นการ์ด confirm ของตัว Secret Rare นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ Photo Prop Wall และตอนนี้นะครับผมก็รีวิวตัวน้อง dimoo Dating ครบทั้ง 13 ตัวรวมถึง Secret Rare ด้วยนะครับ ใครที่จะหาตัวน้องๆไปเป็นของขวัญในช่วงของเทศกาล valentine เนี่ย น้องก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมมากๆเลยทีเดียว เอาละผมคงต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ